ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านป่าไม่เดียว
เหรอ
ไม่ได้เอาอะไรมาเยอะ
ไปใบเดียวมาใบเดียวง่ายมากอ่ะเดี๋ยวค่อยปิดให้
ใช่ ปิดเลย มาวันนี้เราก็จะเข้าหลังบ้านนะให้สิ <laughs> ประตูมันเปิด
เดี๋ยว
มาแล
จังแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
้ว
เดี๋ยวทำหน้าดีใจก่อนย่ามาดีใจวันนี้วันนี้วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องตามที่กล้อง
เดี๋ยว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 
ไม่ต้องกลัวหรอกเสือเอ้ยมันไม่มีอะไรหรอกก็แก๊กแก๊กไม่มีอะไรสักอย่าง ไป
โอ้ยพี่น้องอ่ะไป มาแล้ว
ไอ้ เนี่ยประตูไอ้เนี้ยพลาลมมันพัดน่ะ ก้อนข้างในเนี่ยมันหลวม แล้วมันก็ ถ้าลมพัดนะมันจะเป็นอย่างนี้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 มันก็เลยกระทบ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 มันก็เลยเปิด
อืม
ดีนะดีนะมันเปิดมันไม่เป็นแบบนี้ป้าแถวบ้านมันไม่เป็น
นะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ดิ
ทำไมมันถึงหลวมได้ยังไงระดับช่างตาอ่อนนี่ทำหลวมเนี่ยนี่
อีกวันที่ค่อยไปนะ
ดีนะมันกระตุกมันไม่กระตุกกระตุกนะมันเปิดออกนะถ้ากระตุกกระตุกเนี่ยเสือยิ่งกว่านี้ใช่ไหม
นะ
ถ้ามันโยกไปโยกมา
อีวันที่ค่อยไปอ่ะค่อยก็ไปบอกเขาว่า
ถ้ามันโยกไปโยกมา
ทำประตูหลังบ้านน่ะมันทำไมไม่เปิด เอ้ามันก็ถามว่ามันเปิดได้ไง
อ๋อ อ่า
บอกว่าลมมันพัดมันหลวมไง
อ่าอ่าอ่าอ๋อตอนไปกรุงเทพก็ไปเล่าให้เขาฟังด้วยเหรอ
ไปเล่าให้เขาฟังด้วยเสือ
อ๋
แล้วเขา
ก็ยังบอกว่า
อ
ทำไมไม่ถ่ายรูปไปให้ช่างใหญ่ดูทำบ้านยังไงประตูเปิดเองได้ ตัวเองก็ยังรู้อยู่ก็ยังกลัวอีก
อ่า
เนี่ย
แล้วมันขายแบบนี้เลยป้าแถวบ้านวันนั้นน่ะ
รู้อยู่หนูดูคลิปเสือ
ขายไปแล้วค่อยเดินมา
เออเขาดู
อยู่
เหรอ
คลิปอยู่เขา
หนูดู
เด้อ
ดูคลิป
คลิปเสือก็จะเปิดประตูเปิดแอด ตกใจมาเลยหนูก็ดูอยู่หนูก็ขำอยู่ ย่ามุกยังขำเสือเลยเขาก็ดูนั่งดูคลิปด้วยกัน
อ๋อเหรอ
หนูเห็นลมมันพัดอยู่ประตูมันก็เปิดแวบเสือกำลังจะเปิด
เออ
เฮ้ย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 
วิ่งไปหาย่าหนูก็ดูอยู่คลิปเสือโอ้ยเสือตลกอะ
วิ่งไปวิ่งไปทีนี้ค่อยก็เลยแบบอะไรเสือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แอนบอกแอนก็ขำขำแล้วก็เดินมา
หนูก็รู้ว่าแอนขำอ่ะ เนี่ยเห็นไหมหนูก็ปิดไว้นี่แหละเนี่ยพลังลมมันพัดมัน
แต่เพราะ ว่าเสือไลฟ์สดเลยใช่ไหม
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ค่อยก็เลยมาเอิ้นใสมาเอิ้นใจให้
เสือไลฟ์สด
อืม
เพื่อนดีให้เพื่อนไม่กลัวนั่นแหละ
เสือมาตัดเอาตรงนั้นเป็นคลิปเหรอ
เออตัดไฮไลท์อืม
พอดีค่อยกับมาเอิ้นใส่ตาอ่อนพอดี
เนี่ย เขาบอกว่า
ที่แท้ตาอ่อนไม่ได้มาตาอ่อนไม่ได้รู้เรื่องแต่ว่าพูดเอง
ไม่รู้เรื่องเขาบอกว่า สัปเหร่อก็พูดนะ
อืม
ถ้าเราไม่ให้เขาว่องแวกเลยอย่าไปเอ่ยชื่อเขาบ่อยอะไรเงี้ยก็ทำนองแบบนี้
อ๋อทำแบบ
อ๋อ
พูดแบบพูดลอยๆพูดเฉยๆแต่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขา
หลานอะ
อ่า
หลาน มันเอารูปมาเล่นแล้วมันก็ไปดูในอะไร YouTube อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า YouTube
เป็นงานอะไรที่เป็นอีที่เขาเล่นเป็นการ์ตูนอ่ะ
เออ
มันแต่ไอ้ระนาดมันจะเหมือนกันนะนิ่ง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 อะไรการเผาอะไรเนี่ย
เออ อ่าอ่าอ่า
ไอ้ปอยก็บอกแล้วก็ไอ้ปอยมันก็ไม่บอกบอกไอ้ปอยมันไม่ต้องบอกให้ลูกๆหลานๆดูแบบนี้แบบนี้เนาะ
อืม
ก็เลยแบบ
อืม
เรามีงานแบบนี้อย่าแบบเหมือนเราแบบมันไม่โล่งสักทีอ่ะเนี่ยไอ้นั่นแหละ
อ่า
ใช่ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องพูดถึงทำบุญหยาดน้ำให้ก็พอ
ไม่ต้องพูดถึง ใช่
อืม
ก็ตั้งแต่ไปรับศพแล้วเขาบอกว่า
อืม
ไป มันเจ้ากับค่อยมันอยู่คนละภพแล้ว
อืม
อ่า
เดี๋ยวค่อยจะพาเจ้าไปวัดแล้วเขาก็พูดกับเลยเขาก็สอนหมดแหละ
อื
ใช่ถ้าเราพูดแล้วมันจะวนเวียน
ม
ใช่
อืม
วนเวียนอยู่กับเราถ้าเจ้านั่ง
ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งที่หนูไม่กลัวเพราะอะไร
ค่อย
ไปกันรู้เรื่องไง
อืม
อ๋อ
บอกว่าเดี๋ยววันเสาร์จะมารับ
แฟนค่อยเนี่ยไม่รู้เรื่องไปแล้วแบบ
อ๋อ
มันผูกพันแล้วค่อยก็ไปนั่งร้องไห้ที่เถียงนาเถียงสวนยางใช่ไหม
หนูไม่ได้ร้องนะหนู
ไปนั่งร้องไห้เป็น
อืม
ป้าที่บ้านเป็นคนที่ว่าไม่เคยร้องไห้ด้วย
อาทิตย์เลยนะ เหรอ
ไป
อืม
พูดถึงอีวันที่เขาจะไปนะ เพราะว่ามันหนูพาเขาไปวัน้เสาร์พอดีแล้วก็วันเสาร์พอดีไปวันเสาร์เขาบอกว่าป้ามารับลุงวันเสาร์ลุงแข็งแรงเอาลุงไปนอนบ้านพลาไอ้ท้องป่องแล้วค่อยเอามาเจาะ
โอ เข้าใจกัน อืม อ๋อ
ก็เลยวันนั้นก็เลยไปเก็บปัดที่นอนเอาแกมานอนข้างล่างข้างบนมันขึ้นลงไม่ได้แล้ว ตั้งแต่เอาไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาหมอเขาไม่ให้เดินเลยให้นอนแต่บนเตียง
อ๋อ อ๋
อืม
หนูก็ถามว่าถ้ากลับไปอยู่บ้านเดินไหวไหมเนี่ย
อ
ต้องลองดูเพราะว่า5 วันแล้วไม่ได้เดินเลยหมอแบบเขาเจาะโน่นนะแล้วก็เจาะกระเพาะเยี่ยวแบบให้นอนอยู่บนเตียงเลย
อ๋อให้มันไหลออกเอง
ไม่เดินเลยแต่ตอนที่ไปอ่ะเดินได้เดินไปอาบน้ำห้องล่างบนเ
อืม
อ๋อ
ต็มเขาก็เดินมาอาบข้างล่างได้
ได้อยู่แต่ไปโรงพยาบาลแล้ว
อืม
แต่ไปโรงพยาบาลแล้วหมอให้ขึ้นเตียงอ่ะไม่ได้เลย
เอาทำไมเป็นโรงพยาบาล
อืม
หมอก็ไม่ให้ขยุกขยิกตรงนี้เขาก็เจาะไง
แล้วทำไมหนัก อ๋
เขาเจาะหมดไง
อืม
อก็จะหมด
เจาะหมดคราวนี้ ไปอยู่โรงพยาบาล5 วันก็รู้หมดแหละแม่มึง รถอ่ะโอนชื่อเป็นเรียบร้อยเด้ออะไรเด้ออะไรมึง
อืม
อ๋อบอก
เซ็นนะวันนั้นอ่ะไอ้ลูกสาวบอกมันต้องเซ็น2 เซ็น
อ๋อ
เซ็นการรักษาการให้โน่นให้นี่
อ่
เอาไหน
อะไรเงี้ย
า
กล้องป้าไทยบ้านอ่ะ
นี่ตั้งอยู่นี่
ใช่
เออเหรอ
<laughs> นั่นแหละหนูก็เลย คุยกันเรียบร้อยเซ็นไปเอาโน่นมานี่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 มาก็เซ็นเรียบร้อยเซ็นโอนเรียบร้อยอะไรเรียบร้อย
อ๋อ
มันถึงนานแล้วก็5 วันหนูก็ทำอะไรหนูเสร็จสับแล้วพอวันอาทิตย์วันเสาร์จะไปรับเขา เขาบอกว่าไม่ต้องมารับหรอกมารับทีเดียวเลย2
อ๋อ
ทุ่ม
อ๋อ
เขาให้เยี่ยมได้ถึง2 ทุ่มไง
อ๋อ
2 ทุ่มปอยบอกว่าแม่ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวรถเต็ม เอาพ่อมาจะได้เอ็นเบาะแบบนี้ไง
อ๋อ
ก็แม่ก็รออยู่นี่แหละไม่ต้องไปอย่างนี้เนาะ หนูก็ไม่ได้ไปจริงๆไปถึง2
อ๋อ
ทุ่มกว่าเลยปอยทำไมยังไม่กลับปอยโทรมาแม่ แม่จะมาหาพ่อไหมอ่ะไม่อ่ะ พ่อรู้สึกว่าเขาไม่ไหวแล้วนะแม่เอ้าทำไมอ่ะยังดีๆอยู่เลยอ่ะคนนี้นะ
อืม
อ่า เจ้าก็ไปบ่เนี่ย
ไม่ได้ไปตามไอ้เนี้ยมันน้ำแบบน้ำเหลืองมันเสียเนาะคนเป็นมะเร็งอ่ะ
อืม
อ๋อ
มันจะขึ้นเป็นเม็ดคล้ายๆเม็ดเกลือ
อืม
ปุ๊บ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 ขึ้นตามตัวเลยแล้วที่เขาเจาะอีกข้างนึงอ่ะหมอก็บอกว่าไม่อยากเจาะหรอกเจาะอีกข้างนึงอ่ะเพราะว่ามันข้างในมันมีทั้งเลือดทั้งหนองอะไรอยู่เยอะไง
เลอ อ๋อ อ๋อ
อืม
แบบว่า
มันแตกแล้ว
มันแตกแล้วไงท้องมันอืดไง
อ๋อ อ๋อแตกแล้ว
เขาก็บอกว่ารักษาก็ตาย
อืม
อยู่ก็ตายตัวเอง
อืม
อ๋อ
มันก็รู้มันเลยเซ็นเลยบอกว่าไม่ต้องรักษาผม
อืม อื
อ๋อ
ถ้ารู้สึกสุดๆก็
ม
ให้ผมอยากเงียบสงบไปเลยก็พูดกันรู้เรื่องแบบนี้ย่า
อ๋อรู้เรื่องอ๋อ
อืม
พูดรู้เรื่องแต่เขาบอกว่าตอนนี้ลุงยังแข็งแรงยังอยู่ได้อีกนานนะ
อ๋อ
ก็เลยจะ
อ๋อ
พารับไปอยู่บ้านไง
อ๋อ
ก็เลยมันไม่ได้ไปไง บอยบอกว่า หมอเขาประมาณ2 ทุ่มบอยจะไปรับอ่ะ แบบมันแบบมัน อะไรอะจุดน้ำเกลือมันคล้ายๆขี้เกลือมันขึ้นเนาะมันเป็น
มันขึ้น อ๋อ
นึกออกไหมคนเป็นมะเร็ง น้ำเหลืองมันเสียมันจะขึ้นตามผิวหนังอ่ะขึ้น
อ๋อ อ๋อ
ท่านเห็นเลยแล้วมันก็
คัน
เออยิบยิบนะ
เหมือนจะหลับอ่ะ
อืม
อ๋อ
หมอก็เลยมาตบตูด ไอ้นี่ลูกสาวเล่านะ
อืม
อ๋อ
ลุงลุงลุงอย่าเพิ่งรับเดี๋ยวให้นายฮิโมนก่อนตรงนี้รับฮิโมนก่อนตั้งแต่รักษายังไม่เคยให้ฮิโมนนะ
อืม
อ๋อ
เพราะว่า เขาไม่รับไงเข้าใจไหม
อ๋อ
เขาไม่อยากรักษาเขาไม่รับเนี่ย
อืม
ฉีดปุ๊บบอยก็เลยบอกว่าหมอหนูขอดูพ่อ ได้ไหม ไม่ต้องดูหรอกลูกเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวหมอแจ้งไป2 ทุ่มมันหมดเวลาเยี่ยมแล้วไง
อืม
ก็เลยออกมาถึงบ้าน โทรศัพท์เครื่องของหนู เครื่องของไอ้ปอยก็เปิดไว้นะแต่หมอไม่ติดต่อโทรศัพท์เครื่องของหนูกับของลูกไปติดต่อเครื่องของคนตายอ่ะแบตมันก็หมด
อ๋อ
ความจริงเขาตายประมาณ5 ทุ่ม
อืม
5 ทุ่มของวันนั้นอ่ะแต่หนูมารู้อีกทีเช้าวันใหม่3
อ๋อ อ๋อ
โมงเช้า
อ๋อ
อืม
เราก็คิดว่า
โจรพยาบาลอ่ะเขาไปค้นที่ว่าไอ้ปอยเคยเซ็นไว้ตรงไหนตรงไหนลูกสาวของหนูนะ
ตะออก ถึงได้เห็นถึงได้เห็น
ถึงไปเจอเบอร์
ถึงได้เจอ
อืม
จนไอ้ปอยพาบุ๊กเบกไปแข่งเทควันโดที่
เบอร์
สมุทรปราการน่ะ
อืม
อ๋อ
จนไปถึงปุ๊บบุ๊กแข่งพอดีแข่งเสร็จพอดีเลยก็โทรไปบอกว่าพ่อเสียแต่เมื่อคืน5 ทุ่มเลย
อืม
อ๋อ
ก็เลยรีบตีรถกลับกว่าหนูจะไปโน่นไปโรงพยาบาลไปโน่นไปนี่โอ้โหมันชุลมุนวุ่นวาย
อ๋อ
หมด วันนั้นไปรับศพประมาณกี่โมงประมาณเที่ยงเนอะ
อืม
อืม
เที่ยง โอ้ยาเอ้ย
เออ
เราพลามีเราไม่ต้องปวดขวาเอาอะไรหรอกพลาตายเอาอะไรไปไม่ได้สักอย่างนอนใส่เพนเพิร์สตัวเดียว
ใช่ ใช่ ใช่
นอนใส่เพนเพิร์สนอนหลับตาหนุนในใจ
อืม อืม
ตายแล้วอะไรไปไม่ได้เลย
ทำให้รู้สึกว่าปลงใช่ไหม
ปง
อืม
ปง
อ๋อ
ไม่ต้องเรียกอะไรเหมือนแบบเราไม่จำเป็นที่ต้องไปอยากได้อยากมีไปชิงเด่นชิงดังแข่งขันกับใครอะไรมากมาย
อืมอืมอืมใช่ใช่เอาทำวันนี้ให้พอแล้วรักษาตัวเองกินเลยให้มันกินดีๆ
อืม อืม
ไอ้นั่นนี่
อ่า
อืม หนูคิดอย่างนั้นนะหนูไม่ได้คิดอะไรเลยนะหนูเนี่ย
อ่าไปเห็น
อืม
ไปเห็น พลายคนเราเป็นนะ ไอ้นี่คือของกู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 อะไรก็อยากได้ไปหมดนะมันไม่อยากให้ใครไง
อ่า
ตอนนี้พลาตัวเองนี่ อยู่ในเตียงอะ
พอแล้วละ
อืม ไปถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมอ่าโอเคมา
ถ่ายรูปรวมสามคน
อืม โอ้
มาดาวมาเห็นมะม่วงเขายังออกช่อ
มา
เห็นแล้ว
ฮะ
เห็นแล้ว
เธออยู่ตรงกลางคนหล่อ
อ่า คนรออยู่ตรงกลางอ่ะ
ยิ้ม
8 นาทีแล้ว
อืม
ไม่ต้องกลัวนะเสือ
สู้
สู้ทุกคนสู้ๆโดยเฉพาะเสือสู้ๆ <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
จับโทรศัพท์ค่อยจะหมุน